โลมาแดงของทวีคูณอโกร เพื่อนรู้ใจของชาวเกษตรกร ที่มาพร้อมกับสารปรับปรุงดิน ฟื้นฟูดินที่เสื่อมโทรม ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมเพิ่มแร่ธาตุอาหารในดิน ให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต มีธาตุอาหารที่เหนือกว่าสารปรับปรุงดินทั่วไปในท้องตลาด ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และนี่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร สามหกหก ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดิน ดูดซับปุ๋ยดี เพิ่มแป้ง เพิ่มความหวาน ช่วยการออกหัวขยายพู เพิ่มดอก เพิ่มทลาย เพิ่มขนาดเมล็ด เพิ่มน้ำมัน เพิ่มน้ำหนัก ใช้ได้ทั้งต้นเล็กและต้นใหญ่ ราคาเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น และปุ๋ยเคมีสูตร หกสามสาม ปุ๋ยคุณภาพเกรดพรีเมียม ที่เหมาะสำหรับพืชไร่พืชสวน ช่วยให้แตกรากได้ดี แตกยอดงาม ใบเขียวนาน เร่งต้นโตเร็วแบบสมบูรณ์ ราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และที่ขาดไม่ได้เลย ปุ๋ยเคมีชนิดน้ำสามสูตรของโลมาแดงทวีคูณอโกร สูตรที่หนึ่ง ขวดเขียว ปุ๋ยเคมีสูตรน้ำ สี่ ยี่สี่ ยี่สี่ ขยายขนาดผล เร่งดอก เร่งสี เนื้อแน่น รสชาติดี ต้องขวดเขียวเท่านั้น สูตรที่สอง ขวดม่วง ปุ๋ยเคมีสูตรน้ำ ศูนย์ ยี่ห้า สามสิบ ช่วยเสริมสร้างให้พืชออกดอกและติดผลได้ดี ป้องกันการแตกใบอ่อนในช่วงออกดอกและติดผล สูตรที่สาม ขวดแดง ปุ๋ยเคมีสูตรน้ำ สิบห้า ห้า ช่วยเร่งการเจริญเติบโต บำรุงต้น บำรุงใบ ช่วยสะสมอาหารและใบเขียวทนทาน ต้องขวดแดงขวดนี้เลย โปรโมชั่นตอนนี้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีโลมาแดงของทวีคูณอโกร กระสอบแดงหนึ่งกระสอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ซื้อสองเอาไปเลยราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโลมาแดงของทวีคูณอโกร กระสอบเหลืองหนึ่งกระสอบ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อสองในราคาโปรเพียง แปดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์โลมาแดงของทวีคูณอโกร เพื่อนรู้ใจของชาวเกษตรกรตลอดไป